ติ่งนักร้องดังคำล่าสองเป็นอะไรมากไหม แค่น้องเขาออกมาเช็คซาวด์ถึงกับบอกว่าเขาไม่มีมันสมองเลยเหรอ โดยน้องโซเฟีย น้องฟ้าใส และน้องศิลปินในวง เขาออกมาเพื่อร่วมกันเช็คซาวด์หน้าเวที แต่มันมีติ่งคำล่าบางคนเข้ามาเม้นแซะน้องๆ โดยติ่งคนนี้ได้พูดว่า นี่เหรอ นักร้องที่ FC เจอ นักเขียน หน้าเวลาเช็คซาวด์ต้องเอาโทรศัพท์มาดูเนื้อ ไม่ฝึกซ้อมให้คล่องก่อนแล้วค่อยมาร้องจะดีกว่าไหม เห็นกี่ครั้งเวลาเช็คซาวด์เอาโทรศัพท์ขึ้นมาดูตลอด ไว้เอาเพลงของเขามาร้องอีกแล้ว เลียนแบบเขาถึงขนาด 3 คนช่วยกันร้องเลยเหรอเนี่ย ดังแน่ๆ นี่ก็เป็นคอมเมนต์จากติ่งบ้านฮักคำล่าที่ออกมาเม้นแซะน้องๆทั้ง 3 คน ในขณะที่กำลังเช็คซาวด์ทางด้านหน้าเวที หลายคนบอกว่า พากันดิ้นทำไม เป็นหมาถูกน้ำร้อนลวกเลย บ้านฮักสายมโน พวกคุณไม่รู้หรือแกล้งโง่กันแน่ แค่เช็คซาวด์เอาอะไรมาดูก็ได้ มันไม่ผิดหรอก อย่าเก่งมาก พวกคนที่ทำไม่ได้เหมือนเขา ชอบพูดจาบูลลี่คนอื่น แต่จริงๆแล้วทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ซอดอ มันเปลี่ยนไปไม่ได้จริงๆ เขาร้องครั้งแรกยังสุดขนาดนี้ เพชรยังไงก็คือเพชร เมื่อคืนเห็นอยู่ว่าจะปะทะสักหน่อย วงหนึ่งออขึ้นร้องเพลงพอดี เลยลืม ลูกสาวสำคัญกว่า ที่ดูคือ ดูที่แบ่งเนื้อกันร้องค่ะ ไม่ได้ดูเพราะว่าจำเนื้อไม่ได้ งานนี้น้องฟ้าใสออกมาตอบเองเลยสำหรับติ่งคำล่าบางคนที่เข้ามาแซะน้อง ที่บอกว่าออกมาซ้อมหน้าเวที ก็เอาอะไรมาดู เอาโทรศัพท์มาดู เอาที่จดมาดู น้องเขาก็บอกนะคะว่าที่ดูคือ ดูแบ่งเนื้อร้องกันค่ะ มันก็เลยมีพวกออกมาดิ้นแบบนี้แหละ แต่หลายคนก็บอกว่าดีมากน้องตอบได้น่ารัก ปล่อยพวกเขาเขาคอมเมนต์เพื่อฆ่าคนของเขาเอง ตอนนี้ก็เป็นหมาหัวเน่าแล้วล่ะ อีกสองคนน้องเดียน่า น้อง ฟ้าใส รอเวลา ห้องอัด ส่วนน้องโซเฟียไม่ต้องพูดถึง มีเพลงเป็นของตัวเอง ผ่านห้องอัดมาแล้วกี่เพลง บางคนเขาพาไปอัดเสียง ยังไม่ผ่านเลย เห็นอยู่คอมเมนต์นี้แย่มาก นี่แหละ FC คุมกำเนิดศิลปินแบบนี้จบข่าว ตาไหม้ตลอดชุด แต่แอบสงสารน้องนะ เข้ากับเพื่อนไม่ได้เลยสักคน แต่โซเฟียและน้องฟ้าใสเข้ากันได้น่ารักมาก ฟ้าใสร้องเพลงดี ดูด้วยตาฟังด้วยหูตัวเองแล้ว ตอนไปกับวงหนึ่ง เข้าไปด่าเขาทำไม ก็เงียบไปสิ อยู่เงียบๆไม่ตอบสักคำ สงสัยมีปัญญาเขียนไปเวนวัน วางได้วาง อย่าดังแข็ง ถ้าดังแข็งแล้ว มันจะไปไม่ได้ไกล น้องๆ เขาก็แค่ออกมา check sound ติ่งบ้านฮักสายมโนจะอะไรนักหนา เข้าใจอยู่ว่าไม่พอใจที่น้องฟ้าใสไปให้กำลังใจพี่อุ๋งอิง ไม่พอใจที่น้องฟ้าใสไปเยี่ยมพี่อุ๋งอิง ไปเจอแม่หน่อยที่บ้าน มันก็เลยทำอะไรไม่ได้ ก็เลยออกมาพูดให้น้องฟ้าใสแบบนี้ เวลาที่น้องทำอะไร ก็ชอบจับจ้องเอามาเป็นประเด็นดราม่า และก็บอกว่าน้องหักหลังเพื่อน น้องทิ้งเพื่อน มาวันนี้แค่น้องขึ้น check sound ทางด้านหน้าเวที ก็บอกว่าไม่มืออาชีพ เอาโทรศัพท์ขึ้นมาดูเนื้อไม่ฝึกซ้อม คืออะไรคะคุณ น้องเขาก็บอกอยู่ว่า การที่น้องเขาเอาโทรศัพท์ขึ้นมา ก็เพราะว่าจะได้แบ่งเนื้อกันร้องค่ะ มันร้องกัน3คนจะได้แบ่งเนื้อกันถูก มันไม่เหมือนศิลปินเบอร์หนึ่งคำล่าสองของคุณนะคะ ที่ศิลปินเนี่ย หัวหน้าเขาสั่งให้ร้องกับน้องโซเฟียช่วยกัน2คน แต่ศิลปินคำล่าสองเนี่ยเอาไปร้องคนเดียวหมดทั้งเพลงเลย อยากเด่นอยู่คนเดียวแบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะ ก็ต้องแหกตาดู ลืมตาดูบ้างว่าอะไรมันเป็นอะไร ความจริงมันคืออะไร และอย่ามโนจนเกินเหตุ น้องเขาก็บอกอยู่ว่า เขาแบ่งเนื้อร้องกัน เขาไม่ได้ลืมเนื้อ เขามืออาชีพอยู่แล้วค่ะ เขาก็ฝึกฝนมาตลอด ต่างจากอีกคนนะคะ อยากดังจนต้องตัดสคริปต์ตัดเพลงเพื่อนออก เพื่อให้ตัวเองเนี่ยร้องอยู่คนเดียว สุดท้ายไปไม่รอด ร้องไม่ได้ ก็ต้องกลับมาอยู่ที่เดิม ผู้บริหารเรื่องเห็นว่ามันไม่ใช่ มันไม่เข้าท่า ก็ต้องรีบออกมาแก้โดยการด่วน แต่ศิลปินบางคนก็ไม่ยอมรับค่ะ คือยังดันทุลังนะคะ บ้านฮักของศิลปินบางคน แล้วนี่มีสิทธิ์อะไรมาต่อว่าน้องทั้ง3คน น้องฟ้าใส น้องเดีย และน้องโซเฟีย เขาก็ออกมา check sound เขาจะเอาอะไรขึ้นมาดู มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา เพราะมันยังไม่ใช่การแสดงจริงๆ และน้องก็บอกแล้วว่าที่เอาโทรศัพท์มาดู ก็เพราะว่าจะแบ่งกันว่าใครจะร้องท่อนไหน ไม่ใช่จะร้องแค่คนเดียวนะคะ แก๊งนี้บอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะ เขาเหมาะสมกันจริงๆ แต่บางคนเนี่ยกำลังจะได้เกิด บ้านฮักก็มาขู่กำเนิดซะก่อน เพราะบ้านฮักเนี่ยก็ชอบให้น้องทำตัวให้น้องไม่มีเพื่อน ทั้งๆที่คนอื่นเนี่ยก็อยากเป็นเพื่อนกับน้องนะ แต่บ้านฮักเนี่ยก็ชอบไปต่อว่าศิลปินท่านอื่น ทำให้ศิลปินท่านอื่นเนี่ยเสียกำลังใจที่จะคบหากับคำล่าสอง มันก็เลยกลายเป็นว่าคำล่าสองก็ต้องอยู่คนเดียว ให้หลายๆคนก็สงสัยนะว่า ทำไมใครไปเยือนวงสองก็ไม่ถ่ายสาวคำล่าสองเลย มันเพราะอะไร เพราะการชัยเสี่ยนนท์ก็ไม่มีสคริปต์ทำไมไม่เห็นมีใครถ่ายคำล่าสองเลย เวลาไปเยือนวงสองสาเหตุมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ตั้งแต่มาอยู่วงไม่เคยเห็นใครถ่าย เพราะว่าถ่ายไปแล้วไม่มียอดผู้ชม เห็นเมื่อวานรีบเอาเสื้อของน้องอออมาใส่อย่างเร็ว ฉันก็งงเรียกกระแสอะไร ถ่ายแล้วก็ไม่มีคนดู เขาจะถ่ายไปให้เปลืองความจำเครื่องทำไมล่ะคะ เขาหาเขาก่อนสิ เขาก็ถ่ายละ เห็นไหม ฟ้าใสเนี่ย พอเห็นผู้หลักผู้ใหญ่มา น้องรีบเดินไปหา รีบยกมือไหว้เลยนะ วงในเขารู้ไงว่า ใครเป็นแบบไหน อออเจอ FC นางถล่มแซะขนาดนั้น แล้วใครเขาจะไปยุ่ง สาวคนนั้นเขาขึ้นไลฟ์หรือลงคลิปเฉพาะช่อง นอกนั้นไม่ออกจากเต็นท์ที่พัก เขาไม่ถ่ายหรอก ช่องอื่นเนี่ยเขากลัวช่องเขามีสิ่งไม่ดีหรือเปล่า มันเป็นแผนของผู้บริหาร คอยดูพวกเราจะโดนต้มอีกหรือเปล่า คือลอบยกทีม ใส่กล้อง ไม่คุ้มทำโชว์ ไม่แป๊กเลยเหรอ ยอดวิวตก คอมเมนต์ลบ ใครเขาอยากถ่าย มีอยู่กี่ช่องเองที่รู้ทางรู้ ก็อย่างดันทุลังทำอยู่ เคยคิดนะว่าอาจเป็นดวงจุดๆๆก็ได้ ว่าเป็นเพราะการกระทำตัวเองที่เป็นเหตุ